ของมันต้องมีอ่ะ พูดถึงหวีขนหมูป่ามานานแล้วนะคะ หลายๆคนแบบเฮ้ยต้องมีแล้ว พอมาเจอได้ใช้ถูกใจทุกคนนะคะ แล้วก็ทำไมต้องเป็นหวีขนหมูป่า แล้วทำไมเราต้องใช้หวีดีๆนะคะ บอกเลยว่าการที่เราได้เลือกใช้หวีดีๆเนี่ยช่วยให้เราแบบมีผมสุขภาพดีได้อย่างง่ายๆ หนึ่งคือความผมร่วงจะลดลง ผมฟูจะลดลงนะคะ หลายๆคนแบบเวลาผมผมรู้สึกว่าผมไม่ดีแล้ว ก็จะวิ่งไปทำทรีทเมนต์แพงๆกันตลอดเลยเนาะ แต่หารู้ไหมไม่ว่า basic แรกในการดูแลผมเพื่อที่จะลดผมขาดผมฟูผมร่วงที่แบบง่ายที่สุดอะแค่ใช้หวีนะคะ แค่ใช้หวีที่สางผมที่พันกันออกได้โดยที่ไม่กระชากไม่ทำลายเส้นผม หนึ่งในนั้นก็คือหวีขนหมูป่ายอดฮิตของเรานะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่น best seller ที่จัดมาให้ทุกคนได้ใช้กันเนาะเป็นหวีที่หวีแล้วฟินนะคะทุกคนนอกจากจะช่วยนวดกระตุ้นหนังศีรษะได้แล้วนะคะ ก็ยังช่วยสางผมที่พันกันออกไม่กระชากนะคะ ไม่ทำให้ผมขาดลดผมขาดผมร่วงผมฟูได้จริงๆก็หลายๆคนชอบในสัมผัสเนาะที่สัมผัสแล้วแบบมันให้ความเด้งดึงนวดกระตุ้นอ่ะอีกหนึ่ง item ที่แบบของต้องมีจะเห็นได้ว่าแบบผมปิวเนี่ยเส้นเรียงเส้นจะขาดน้อยมากนะคะ เพราะว่าเขาสางผมออกได้โดยไม่กระชากผมนะคะ ไม่ทำให้ผมขาด เราก็จะแบบอ้าวอยู่ดีๆก็ผมสุขภาพดีแบบง่ายๆแค่นี้ที่สำคัญได้สัมผัสที่แบบนวดกระตุ้นเหมือนสปาอะไรอย่างนี้นะคะทำให้ฟินขึ้นไปอีกอ่ะ item best seller